สวัสดีครับ 大家好 สำหรับน้องๆที่สนใจเรียนต่อที่ประเทศจีน วันนี้ครูแม็กมีทุนเรียนต่อจีนกับ สองร้อยสี่สิบ มหาวิทยาลัยมานำเสนอครับ ก่อนอื่นขอเล่าทุนเรียนต่อประเทศจีนคร่าวๆก่อนนะครับ หนึ่ง ทุนรัฐบาลจีน แบ่งออกเป็น สาม ประเภท แบบที่ หนึ่ง เรียกว่าแบบ First Class ทุนนี้จะสนับสนุนนักเรียนในเรื่องของค่าเรียน ค่าที่พัก และค่าเบี้ยเลี้ยงรายเดือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบที่สองนะครับ เรียกว่าแบบ Second Class จะช่วยสนับสนุนให้นักเรียนในเรื่องของค่าที่พัก ค่าเบี้ยเลี้ยง โดยที่ทางรัฐบาลจีนเป็นผู้กำหนดว่าจะให้ได้มากแค่ไหน แบบที่ สาม เรียกว่า Third Class ทุนนี้นักเรียนจะได้รับค่าเรียนอย่างเดียว โดยทางรัฐบาลจะเป็นผู้กำหนดว่าได้รับกี่เปอร์เซ็นต์ สอง ทุนรัฐบาลท้องถิ่น ทุนนี้จะให้ได้มากกี่เปอร์เซ็นต์ แต่นักเรียนจะได้รับเป็นเงินก้อนมาบริหารจัดการเอง สาม ทุนมหาวิทยาลัย ทุนนี้ทางมหาวิทยาลัยจะกำหนดให้เป็นปีต่อปี สี่ ทุนผลิตครูภาษาจีนและวัฒนธรรมจีน ห้า ทุนเรียนแพทย์ ทุนนี้จะสนับสนุนให้แพทย์ไปเรียนที่จีนเป็นเวลา หก ปี ตอนนี้น้องๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับทุนจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆคนไหนสนใจอยากจะสมัครทุนจีน สามารถปรึกษาได้ที่ A-Point ครับ และตอนนี้ A-Point ก็ได้เปิดศูนย์ที่เชียงรายแล้วนะครับ ไปสมัครกันเลย และสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะมีผล เอช เอช เค ในการยื่นขอทุน ทาง A-Point ก็ได้ร่วมมือกับอีก เจ็ด มหาวิทยาลัย ที่พร้อมจะปูพื้นฐานให้กับน้องๆ ในอัตราค่าเรียนเพียงหลักหมื่นเท่านั้น และยังมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาในเรื่องของเอกสารในการขอทุนอย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ